ทำไมต้องทำหัตถการคู่กัน เพราะว่าหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะไม่ได้เท่ากับสองนะคะ แต่หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะมากกว่าสอง คือหัตถการหนึ่งเนี่ยสามารถไปทำให้ผลของอีกหัตถการหนึ่งอ่ะดีขึ้นไปยิ่งขึ้นอีกค่ะ
หัตถการควบคู่ Duo ความสวยสุดปังเติมใต้ตาไปแต่มันยังสวยไม่สุดควรทำอะไรให้มันสวยสุดก็อาจจะเติมใต้ตาขมับอยากกรอบหน้าชัด filler jawline เสร็จแล้วเนี่ยแต่ยังมีเหนียงอยู่ทำไงอ้าวก็ทำหัตถการ fat
Pico Laser เนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะให้ผิวมีความกระชับขึ้นรูขุมขนเล็กลงทำลายเม็ดสีทำให้ผิวหน้ากระจ่างขึ้นค่ะ พอทำร่วมกับ skin booster ก็จะสามารถทำให้เห็นผลเรื่องรูขุมขนกระชับ แล้วก็ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นได้อย่างชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะหมอจานมาแนะนำนะคะ หัตถการคู่กันที่ทำแล้วปังนะคะ เพราะส่วนมากนะคะปัญหาของผิวหน้าเนี่ยไม่ได้มีเพียงอย่างเดียวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะไปแนะนำนะคะว่าคู่หัตถการที่เหมาะกับแต่ละปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตามไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ topic ใหม่ๆนะคะก็คือ topic หัตถการควบคู่ Duo ความสวยสุดปังนั่นเองค่ะเอาอย่างนี้นะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะอยากจะทำหัตถการนี้เนี่ยเราก็ทำยังไงดีพอรู้สึกว่าเติมใต้ตาไปแต่มันยังสวยไม่สุดควรทำอะไรให้มันสวยสุดก็อาจจะเติมใต้ตาขมับอยากกรอบหน้าชัด filler jawline เสร็จแล้วเนี่ยแต่ยังมีเหนียงอยู่ทำไงอ้าวก็ทำหัตถการ fat เข้าใจหรือยังบนโลกนี้มันจะต้องทำหัตถการควบคู่กันไปนะคะทุกคนวันนี้คุณหมอเตยก็จะมาไขทุกข้อสงสัยของทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอเตยนะคะ แพทย์หญิงกัญญาณัฐผู้เขียวค่ะ ทำไมต้องทำหัตถการคู่กันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ก็จริงๆแล้วส่วนมากปัญหาหนึ่งปัญหาที่คนไข้มองเห็นเนี่ยมักจะเกิดปัญหาจากหลายชั้นผิวค่ะ การทำหัตถการคู่กันนะคะ นอกจากจะทำให้แก้ปัญหาได้ทุกชั้นผิวแล้วนะคะ บางหัตถการเนี่ยพอทำคู่กันค่ะ จะเกิด synergistic effect นะคะ ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะไม่ได้เท่ากับสองนะคะ แต่หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะมากกว่าสอง คือหัตถการหนึ่งเนี่ยสามารถไปทำให้ผลของอีกหัตถการหนึ่งอ่ะดีขึ้นไปยิ่งขึ้นอีกค่ะ อย่างเช่นนะคะ คนไข้ที่เข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องมีร่องลึกอาจจะเป็นร่องแก้มหรือว่าหน้าแก้มที่ทรุดไปนะคะ จริงๆเนี่ยต้องเอ่อใช้หัตถการการเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์นะคะเข้าช่วย แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าคนไข้มีปัญหาผิวบางด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จำเป็นจะต้องใช้หัตถการคอลลาเจน biostimulator ร่วมกับฟิลเลอร์นะคะ เพื่อทำให้ผิวของคนไข้เนี่ยหนาตัวขึ้น พอฉีดฟิลเลอร์ไปนะคะ จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยขึ้นค่ะ อีกทั้งยังเป็นการประหยัดฟิลเลอร์ด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าหลายปัญหาเนี่ยจะต้องใช้หลายหัตถการคู่กัน เดี๋ยวหมอจะมาสรุปคร่าวๆให้นะคะ ว่าปัญหาไหนควรทำหัตถการไหนคู่กันบ้างนะคะ หัตถการสำหรับคนที่ต้องการได้ผลลัพธ์เร็วแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ หมอแนะนำเป็นคู่นี้เลยค่ะ ฉีด botulinum toxin เพื่อลดริ้วรอยนะคะ อันเนี้ยรอผลเพียง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็เห็นผลแล้วนะคะ ร่วมกับการฉีดฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มนะคะ เพื่อปรับรูปหน้าให้หน้าได้สัดส่วนมากขึ้น การฉีดสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์เนี่ยสามารถเห็นผลได้ทันทีเลยค่ะ ส่วนทั้งสองอย่างนะคะ สามารถอยู่ได้นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อที่เราเลือกค่ะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องการกระชับผิว แล้วก็ยกกระชับผิวหน้านะคะ หมอแนะนำเป็นใช้เครื่อง Ultherapy หรือว่า HIFU นะคะ ร่วมกับฉีดสาร พี แอล แอล เอ ค่ะ เครื่อง Ultherapy หรือว่า HIFU นะคะ จะไปกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้น SMAS ค่ะ ทำให้หน้าดูยกขึ้นนะคะ ส่วนสาร พี แอล แอล เอ นะคะ จะไปเพิ่มการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิวชั้นบนนะคะ ทำให้หน้าดูกระชับขึ้น พอทำสองอย่างคู่กันนะคะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างคอลลาเจนทั้งสองชั้นนะคะ ทำให้เห็นผลชัดว่าผิวมีความกระชับ ผิวยกกระชับขึ้นค่ะ หัตถการที่ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นเนี่ย หมอแนะนำเป็นคู่นี้เลยนะคะ Pico Laser นะคะ ร่วมกับการฉีด Skin Booster ค่ะ Pico Laser เนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยมีความกระชับขึ้น รูขุมขนเล็กลงนะคะ อีกทั้งยังทำลายเม็ดสีทำให้ผิวหน้ากระจ่างขึ้นค่ะ พอทำร่วมกับ Skin Booster นะคะ ซึ่งมีการฟื้นฟูผิวเนี่ยก็จะสามารถทำให้เห็นผลเรื่องรูขุมขนกระชับ แล้วก็ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นได้อย่างชัดเจนค่ะ หัตถการที่ทำคู่กันแล้วทำให้หน้าดูเด็กดูสดใสขึ้นนะคะ หมอแนะนำเป็นการฉีดสารเติมเต็มหรือว่า Filler นะคะ ช่วยปรับรูปหน้าเติมร่องลึกต่างๆนะคะทำให้หน้าดูละมุนขึ้นดูเด็กลงนะคะ ร่วมกับการฉีดคอลลาเจน biostimulator นะคะ อันนี้จะช่วยสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิวค่ะทำให้ผิวกลับมานุ่มเด้งเหมือนเด็กนะคะ พอทำสองอย่างคู่กันนะคะ ก็จะดูเด็กลงค่ะ หัตถการที่ช่วยลดไขมันส่วนเกิน แล้วก็กระชับผิวนะคะ หมอแนะนำเป็นคู่นี้เลยค่ะ คือทำเครื่องยกกระชับ อาร์ เอฟ นะคะ ร่วมกับการทำหัตถการ MesoFat นะคะ MesoFat เนี่ยก็จะสลายไขมันนะคะทำให้ชั้นไขมันเล็กลง แล้วเราก็กระชับผิวต่อนะคะ ด้วยเครื่องยกกระชับ อาร์ เอฟ ค่ะ หลังทำเนี่ยหน้าก็จะดูกระชับนะคะ ไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะหายไปค่ะสำหรับหัตถการคู่ที่มาแรงมากในปีนี้นะคะ หมอยกให้การทำ Pico Laser ค่ะ คู่กับการฉีดสาร พี ดี แอล แอล เอ นะคะ ทั้งคู่เนี่ยจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ หลุมสิวเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนค่ะ ทำคู่กันเนี่ยได้ผลปังแน่นอนค่ะ ส่วนนวัตกรรมใหม่ๆที่มาเป็นหัตถการคู่สำหรับปีนี้นะคะ หมอยกให้การฉีดฮาค่าคู่กับการฉีดสารเติมเต็มหรือว่า Filler คางนะคะ ฮาค่าเนี่ยเป็น Dual Effect นะคะ เป็นการผสมระหว่าง Cross Link เอช เอ ร่วมกับคาห้าหรือว่าแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์นะคะ การฉีดเนี่ยเราจะฉีดบริเวณกรอบหน้าค่ะ ก็จะทำให้กรอบหน้าคมชัดขึ้น เพราะว่ามีการปรับสัดส่วนหน้านะคะ แล้วก็ร่วมกับการกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้นผิวด้วย ก็จะทำให้หน้ายกกระชับขึ้นด้วยค่ะ พอเราฉีดคู่กับ Filler คางนะคะสำหรับคนที่มีสัดส่วนคางหรือว่าหน้าด้านล่างที่ไม่ได้สัดส่วน พอเราปรับด้วยการฉีดสารเติมเต็มหรือว่า Filler ที่คางแล้วก็จะทำให้หน้าได้สัดส่วนทำให้เห็นกรอบหน้าที่ชัดขึ้น แล้วก็หน้าดูมีมิติมากขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยนะคะว่าเราจะทำหัตถการคู่ไหนดี หรือว่าหัตถการคู่นี้ทำคู่กันได้หรือเปล่านะคะ หมอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกนะคะ เพื่อจะได้สอบถามความต้องการนะคะ แล้วก็ตรวจดูสภาพผิวของคนไข้นะคะ เลือกหัตถการที่คู่กันแล้วทำได้ผลลัพธ์ดีขึ้น ปลอดภัย แล้วก็คนไข้พอใจนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าการทำหัตถการคู่แบบ Duo เนี่ยปังสุดๆ เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะ ของลูกค้าทุกท่านนะคะ จะได้ไม่โดน hard sell จนเกินไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเติมตาแล้วเติมคางถึงจะสวยอะไรเงี้ยไปเติมนู่นเติมนี่เติมนั่น hard sell จนเกินเหตุก็อาจจะทำให้เราไม่สวยได้นะคะ ดังนั้นเข้ามาปรึกษาคุณหมอฟรีก่อนได้นะคะ หรือว่า add ไลน์ at gangnamclinic นะคะ เพื่อจองคิวคุณหมอก่อนได้ Walk in ก็ได้นะคะ กังนัมคลินิก สี่สิบ สาขาเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ออมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กับช่อง gangnamclinic thailand ด้วยค่ะ และคราวหน้านะคะ ออมจะพาไปตอบข้อสงสัยอะไร หรือพาไปทำอะไร หรือพาหนุ่มๆ สาวๆ คนไหนมาเนี่ย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย